Liverpool อาร์เซนอลล็อกเป้าเซ็นปีกบาเลนเซียในช่วงปีหน้า เทียบสถิติโมซาลาห์9เกมแรกกับทาง Liverpool ในทุกฤดูกาลตั้งแต่ที่เขาย้ายมา โฟเดนยกย่อง Liverpool chelsea PSG คือ 3 คู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณเวลานี้ เรื่องดีของคู่แข่งเรือสิ่งที่อยากจะบอกหลัง Liverpool เจ้าแมนซิตี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยทางสโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวในการตามล่ากองหน้ากันอีกครั้งโดยคราวนี้พวกเขาให้ความสนใจในตัวของกอนซาโร กูเอเดส ดาวยิงของทางบาเลนเซียสโมสรชั้นนำของศึกลาลิก้าตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคโดยทางฟิชเชสสื่อชื่อดังของสเปนระบุมาว่านอกจากหงแดงแล้วดาวเตะสัญชาติโปรตุเกสรายนี้ยังได้รับความสนใจจากทางอาร์เซนอลคู่แข่งพรีเมียร์ลีกกันอีกด้วยซึ่งการรายงานอ้างมาว่าด้วยสถานการณ์ทางด้านการเงินไม่ค่อยสู้ดีนักของทางบาเลนเซียทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องขายนักเตะที่มีอยู่ในทีมเพื่อจะแก้ปัญหานี้รวมทั้งในรายของกูเอเดสที่กำลังจะเป็นที่หมายตาของหลายสโมสรซึ่งคาดการณ์กันว่าทั้ง Liverpool และก็อาร์เซนอลพร้อมที่จะก้าวเข้ามาทาบทามนะฮะกองหน้าตัวริมเส้นไว้สิบรายนี้หากว่าทีมไอ้ค้างคาวตัดสินใจปล่อยตัวในอีก 2 เดือนข้างหน้าซึ่งทางกูเอเดสย้ายทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาค้าแข่งกับทางบาเลนเซียเมื่อปี 2018 โดยในขณะนี้ยังเหลือสัญญากันอีก 2 ปีและจะเพิ่งโชว์ฟอร์มยิงไป 2 ประตูและก็ทำไปอีก 2 แอสซิสต์ให้กับทีมจากการลงสนามไปทั้งหมด 8 นัดในศึกลาลิก้าในฤดูกาลนี้ โดยหลังจาก 4 ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมจากทาง Liverpool Mohamed Salah ได้พิสูจน์แล้วว่าเขานั้นสามารถยกระดับเกมของเขาไปอีกขั้นได้เลยนะหลังออกสตาร์ทอย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ซึ่งดาวยิงชาวอียิปต์รายนี้อยู่ในฟอร์มที่ไม่มีใครต้านทานได้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจึงทำให้กูรูและก็อดีตนักเตะหลายคนถึงกับยกย่องเขาว่าเป็นผู้เล่นที่ฝีเท้าดีที่สุดในโลกไปแล้วไปโดยปริยายแต่นี่ไม่ใช่การออกสตาร์ทดีที่สุดของเขาหรือไม่เรามาดูกันว่าตลอด 5 ฤดูกาลนับตั้งแต่ที่ทางซาร่าเนี่ยย้ายจากทางโรม่าผลงานใน 9 เกมแรกของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยกันนี้เรามาเริ่มกันที่ปี 2021 ถึงปี 2022 ลงเล่นทั้งหมด 9 นัดเป็นตัวจริง 9 นัดสำรอง 0 ประตูยิงไปถึง 9 ประตูแอสซิสต์ 3 ครั้งจุดโทษ 1 ครั้ง นาทีต่อประตู 86.7 นาทีต่อ 1 ประตูนาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ทำได้ทั้งหมด 65% ส่วนปี 2020 นะฮะถึงปี 2021 นั้นโมซาลาห์คนนี้ก็จำนวนนัดที่ลงไปทั้งหมด 9 นัดเป็นตัวจริง 9 นัดสำรอง 0 ทำประตูได้ 6 ประตูและแอสซิสต์ได้ 0 จุดโทษได้ 2 ครั้ง นาทีต่อประตูได้ถึง 125.1 นาทีต่อ 1 ประตูส่วนนาทีประตูต่อแอสซิสต์ได้อยู่ที่ 125.1 นาทีต่อประตูและก็ต่อแอสซิสต์ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาปี 2019 ถึงปี 2020 จำนวนนัดที่ทำได้ทั้งหมด 9 นัด เป็นตัวจริง 9 นัด ทำประตูทั้งหมด 4 ประตู และทำแอสซิสต์ไป 3 ครั้ง จุดโทษ 1 ครั้ง นาทีต่อประตู 207.2 นาทีต่อ 1 ประตู นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ 118.4 นาทีต่อ 1 ประตูหรือแอสซิสต์ ต่อมาปี 2018 ถึงปี 2019 จำนวนลงเล่นทั้งหมด 9 นัด เป็นตัวจริง 8 นัด สำรอง 1 นัด ทำประตูได้ 3 ประตู แอสซิสต์ได้ 1 ครั้ง จุดโทษไม่มี นาทีต่อประตู 224 นาทีต่อ 1 ประตู นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ 168 นาทีต่อ 1 ประตูหรือแอสซิสต์ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นปี 2017 ถึงปี 2018 โดยจำนวนนัดที่เขาลงเล่นทั้งหมด 9 นัด เป็นตัวจริง 8 นัด สำรอง 1 นัด ทำประตูได้ทั้งหมด 6 ประตู แอสซิสต์ 1 ประตู และจุดโทษ 0 ครั้ง นาทีต่อประตู 116.5 นาทีต่อ 1 ประตู และนาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ 99.8 นาทีต่อ 1 ประตู หรือแอสซิสต์ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึง 9 เกมแรกนะฮะ กับทาง Liverpool ในทุกฤดูกาลตั้งแต่ที่เขาย้ายมานั่นเอง ฟิลโฟเดนกองกลาง wonderkid ของทางแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์ยกย่อง Liverpool chelsea และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงว่าเป็น 3 คู่แข่งที่แข็งแกร่งมากที่สุดแล้วในรายการนี้อย่างแท้จริง ถึงแม้ฤดูกาล 2021 เพิ่งจะเปิดฉากได้ไม่นานนะฮะ แต่แมนซิตี้ก็ผ่านการแข่งขันกับ 3 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ณ ปัจจุบันไปเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือคือการรอเจอกับพวกอีกทีมละครึ่ง ซึ่งมันจะต้องดุเดือดไม่แพ้กันอย่างแน่นอน ด้วยความหวังที่ผมกับเพื่อนๆเป็นนักเตะของแมนซิตี้ ฉะนั้นการได้ต่อสู้กับทางคู่แข่งระดับสูงสุดแบบนี้ จึงเป็นอะไรที่ฟินเป็นอย่างมากเลยนะ พวกเราพยายามจนสุดความสามารถเพื่อจะหาทางชนะและก็เค้นฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดแล้ว เพื่อต่อกรกับนักเตะเก่งๆของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งผมคิดว่าทั้งเกมเจอกับทาง chelsea PSG รวมถึง Liverpool นัดล่าสุดนั้นนักเตะแมนซิตี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพและก็มาตรฐานอันสูงส่งให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วว่าฟุตบอลมันต้องเล่นกันแบบนี้แหละครับ ฟอร์มของพวกเรานั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ และเมื่อเราทำได้ขนาดนี้ในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุด นัดอื่นที่เหลือจากนี้ไปก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้ว แค่พยายามรักษามาตรฐานเอาไว้ แบบนี้ไปจนกระทั่งจบฤดูกาลแค่นี้ก็พอแล้ว โอเค อาจจะมีหลายทีมที่มีลุ้นแชมป์เพราะฤดูกาลมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับพวกเขาเลยนะ เพราะการที่มีทีมอื่นเข้ามาชิงชัยกันจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายมากกว่า 2 ทีม ย่อมเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเร้าใจอยู่แล้ว ศึกอภิมหายุทธที่แอนฟิลด์ระหว่าง Liverpool ปะทะกับทางแมนซิตี้จบลงด้วยการเสมอกันไป 2-2 แบบน่าเสียดาย เรามาดูกันดีกว่าว่าทางบ้านนั้นอยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน อัตราความเมามันของการศึกในครั้งนี้อยู่ที่ 200% โดยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเฉพาะครึ่งหลังครึ่งเดียวเนี่ย เนื่องจากครึ่งแรกยังเล่นกันไม่เร้าใจสักเท่าไหร่นัก โดยแมนซิตี้เหนือกว่าในครึ่งแรกอย่างชัดเจนด้วยการครองบอลบุกมากกว่าและก็มีโอกาสทำลายตาข่ายอยู่ฝ่ายเดียวปัญหาคือใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยไม่เด็ดขาดมากพอหงแดงจึงยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่เกมเป็นรองหนักมากนะโดยครึ่งหลังกลับเป็น Liverpool ที่พลิกสถานการณ์มาเหนือกว่าอันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแก้เกมและกระตุ้นลูกทีมของทางเจเก้นคล็อป อย่างไรก็ตามคุณภาพของทีมเบอร์สีฟ้าก็คับตูดทันทีแถมจิตใจแข็งพอที่จะเอาตัวรอดกลับออกจากถิ่นของทางแอนฟิลด์พร้อมกับแต้มในมือ ต่อมาข้อที่2เป๊ป กวาร์ดิโอลาวางแผนให้ลูกทีมเล่นตามสไตล์ของตนเองคือต่อบอลทำชิ่งตามช่องด้วยความแม่นยำและก็รวดเร็วโดยเพิ่มความรัดกุมและก็ระมัดระวังเข้าไป เพราะรู้ดีมาว่าถ้าคู่แข่งตัดบอลได้จะจู่โจมแบบสายฟ้าแลบทันทีสิ่งที่เห็นก็คือการเล่นแบบเอาชัวร์จังหวะไหนที่คิดว่าเสี่ยงเกินไปหรือเล่นแล้วมีโอกาสเสียบอลสูงพวกเขาจะไม่เล่นพลางจะเคาะบอลกันไปเรื่อยๆซะมากกว่า โดยเมื่อขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องจ่ายออกข้างเมื่อจ่ายออกข้างไม่ได้ก็ต้องจ่ายคืนหลังเน้นความแน่นอนในการครองบอลฉับพลันที่เห็นช่องทางในการจู่โจมก็จะเปลี่ยนจังหวะจากการเล่นพลางฉวยโอกาสทันทีเวลาเล่นเกมรับก็ยืนคุมพื้นที่หนาแน่นและก็บีบเข้าหาบริเวณแดนกลางจะทำให้ Liverpool ต่อบอลกันไม่ติดบุกไม่ขึ้นทั้งซาดิโอมาเน่และก็ Mohamed Salah เหมือนถูกตัดออกจากเกมเสียงเดียวก็คือยังขึ้นนำไม่ได้นี่คือสิ่งที่เห็นในครึ่งแรกณเวลานี้ เจ้ามาข้อที่ 3 แล้ว Liverpool กลับมาได้อย่างไรในครึ่งหลัง โดยสิ่งแรกที่เห็นคือพวกเขาแสดงความกระตือรือร้นออกมามากยิ่งขึ้นเคลื่อนที่กันมากยิ่งขึ้นต่อมาที่เห็นคือเน้นการรับบอลและก็ส่งบอลให้มีความแน่นอนมากยิ่งขึ้นไม่เยอะแยะมากมายและก็สนิมสร้อยเหมือนในครึ่งแรกเมื่อรูปแบบการเล่นกลับมาเข้าที่เข้าทางกันอีกครั้งความน่ากลัวของเครื่องจักรสีแดงก็ทำงานทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ3กองหน้าเริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้น น่าเสียดายที่เกมรับมีรอยรั่วนะฮะตำแหน่งแบ็คขวาทั้งเจมิเนอร์ที่เกือบถูกไล่ออกและก็ตัวสำรองที่ลงมาเล่นแทนอย่างทางโจโกเมส โดยประตูที่ Liverpool โดนแย่งมาจากทางการโจมตีทางฝั่งซ้ายของคู่แข่งทั้ง2ประตู เจ้ามาข้อที่ 4 โมซาลาห์ระห่ำกระฉูดเลยนะ เดี๋ยวประตูขึ้นนำ1-0 พี่แกนั้นออกสตาร์ทแถวกลางสนามติดริมเส้นด้านขวาแล้วก็กระดกบอลหนีคู่แข่งแล้วกระชากก่อนตัดเข้าในไปถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็แทงทะลุช่องกับทางซาดิโอมาเน่ที่วิ่งสอดขึ้นไปรับบอลพอดีกับพางตวัดยิงตุงตาข่าย ส่วนประตูที่ขึ้นนำไป 2-1 นั้นพี่แกก็ลากบอลเข้าไปหลอกล่อและก็เลี้ยงหลบคู่แข่ง 3-4 คนก่อนตะบันตุ้มเดียวเสียบตาข่ายแบบกระชากเสียงอุทานตกใจมาว่า What the fuck อะไรกันเนี่ย และที่แน่โมซาลาห์และนาทีนี้สถาปนาตนเองเป็นสุดยอดดาวเตะอันดับหนึ่งของทางภารกิจเป็นที่เรียบร้อย และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมแมนซิตี้ไม่มีหน้าเป้านะ โดยเกมนี้แจ็คกิริชสวมบทกองหน้าตัวเป้าปลอมนะฮะ ก่อนที่ทางราฮีมสเตอร์ลิงจะมารับไม้ต่อ ขณะที่หน้าเป้าจริงๆ อย่างทางกาบรีเอลเซซุส ขยับออกไปเล่นเป็นหน้ากึ่งขวา บ่อยครั้งที่พวกเขาทำเกมบุกขึ้นมาสวยๆ และจังหวะสุดท้ายไม่มีหัวหอกตัวจบสกอร์ คอยค้ำกองหลังคู่แข่งและก็พุ่งเข้าชาร์จ อย่างไรก็ตามฟุตบอลควรจะมีกองหน้าตัวเป้าครับ โดยแมนซิตี้ไม่ได้ซื้อแจ็คกิริชมาถล่มตาข่ายให้สิ้นซากโดยตรง ไม่ได้ซื้อราฮีมสเตอร์ลิง ไม่ได้ซื้อเควินเดบรอย และก็ไม่ได้ซื้อแบรนโดซิวามาเพื่อจะเป็นดาวซันโว แต่เขาซื้อแข้งเหล่านี้มาเพื่อสร้างสรรค์เกมรุก ฉะนั้นจึงควรจะมีศูนย์หน้าตัวจบสกอร์จริงๆ เหมือนที่เคยมี เหมือนอาเกวโรตอนนั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ